เหล้าขาวของจีน กลิ่นหอมโด่งดังไปทั่วโลก เหล้าซอสของจีน กลิ่นหอมรู้จักกันดีทั่วทุกเมืองจีน ความลับอยู่ที่นี่ ต้าฉือ ข้าวสาลีดี ธัญพืชดี การเคลื่อนไหวของเท้านั้น สง่างามราวกับการร่ายรำ ความเย็นและแห้งดูเหมือนจะก่อตัวเป็นอาเร การซ้อนอย่างชาญฉลาดเพื่อความสะดวกในการหมัก มีเคล็ดลับในการเติมน้ำ มีวิธีพลิกและปรับตำแหน่งได้ดี เพื่อนๆฮานเข่อทั้งหลาย นี่คือโรงงานแห่งที่สองของฮานเข่อจุนเฟิง ในการสร้างเวิร์กช็อปที่หนึ่งของต้าฉือ ผมชื่อสวีซิง เมื่อสักครู่ที่ผมพูดถึงความลับของการใช้ต้าฉือในเหล้าฮานเข่อ เหล้าของจีนเป็นเหล้ากลั่นเพียงชนิดเดียวในโลกที่มีกลิ่นหอมของตัวเอง และเหล้าซอสของเราคือเหล้าขาวของจีนที่มีกลิ่นหอมที่เข้มข้นที่สุดในหมู่เหล้าขาว ทำไมน่ะเหรอ ความลับอยู่ที่นี่ ต้าฉือ ต้าฉือเป็นที่อยู่อาศัยของจุลินทรีย์และเอนไซม์ และเป็นส่วนประกอบหลักของการหมักเหล้า ชื่อวิทยาศาสตร์ของต้าฉือคือ Saccharification Starter ธัญพืชคือตัวของเหล้า ต้าฉือคือกระดูกของเหล้า ก็เหมือนกับเบื้องหลังของผู้ชายที่ประสบความสำเร็จทุกคน ต้องมีผู้หญิงดีๆ สักคน ข้าวฟ่างข้าวเหนียวหมักเหล้า แม้จะมีกลิ่นหอมกว่าลำต้นข้าวฟ่างและธัญพืชอื่นๆ แต่เขาต้องการภรรยาช่วยสอนเขา ภรรยาคนนี้ก็คือต้าฉือ ต้าฉือที่ช่วยให้อะมิโลเพคตินในข้าวฟ่างข้าวเหนียวเปลี่ยนเป็นน้ำตาล แล้วหมักให้เกิดกรดและแอลกอฮอล์ จากนั้นจึงสามารถผลิตเอสเทอร์และกลิ่นหอมได้ ถ้าหากไม่มีผู้หญิง ถึงผู้ชายจะประสบความสำเร็จมากเท่าไหร่ ก็ไม่อาจจะมีลูกได้ เหตุผลเดียวกัน หากไม่มีต้าฉือ หมักธัญพืชเยอะมากก็จะเน่าเสีย ไม่อาจผลิตเอสเทอร์อัลดอนคีโตนออกมามากมาย และสารส่งกลิ่นหอมลึกลับอีกพันกว่าชนิด ไม่มีทางจะสง่างาม ดังนั้นเหล้าซอสที่ดี เพื่อนๆฮานเข่อควรจะเข้าใจอย่างไร จำเอาไว้ เหล้าซอสที่ดีก็คือ เหมือนกับการแต่งงานที่เต็มไปด้วยความสุขในกุ้ยโจว ของข้าวฟ่างผู้แดงและข้าวฟ่างข้าวเหนียว เนื่องจากวัตถุดิบของต้าฉือก็คือข้าวสาลีที่ดีที่สุด ฮานเข่อจุนเฟิงโดดเด่นไม่เหมือนใคร ต้าฉือในโรงงานของเราทั้งหมดผลิตเองทุกกระบวนการ ไม่มีซื้อต้าฉือมาจากข้างนอก เพราะสินค้าที่เคยซื้อไปไม่เป็นไปตามข้อกำหนดด้านคุณภาพของฮานเข่อจุนเฟิง สิ่งที่ผลิตเองคือผลงานและความคลาสสิก ดังนั้นหลายปีมานี้ โรงงานสุราบางแห่งอ้อนวอนอย่างหนักที่จะซื้อเหล้าหมักต้าฉือผลิตโดยฮานเข่อจุนเฟิงของพวกเรา แต่พวกเขาไม่เคยได้รับมัน ทั้งเมืองเหมาไถ สถานประกอบการหลายแห่งไม่ได้ผลิตต้าฉือด้วยตัวเอง เพราะซื้อต้าฉือง่ายและถูกกว่า หากผลิตเองทั้งแพงแถมยังยุ่งยาก ต้องการแหล่งผลิตที่ดีก็ต้องมีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย การผลิตต้าฉือในเล่าฮานเขือของเรานั้น มีอะไรที่ไม่แตกต่างกันแน่นะ ฮานเขือจินเฟิงโดดเด่นไม่เหมือนใคร ฮานเขือผลิตต้าฉือมีเคล็ดลับ 7 ข้อ เคล็ดลับที่ 1 ข้าวสาลีที่ดี ข้าวสาลีบางชนิดไม่สามารถผลิตต้าฉือคุณภาพสูงได้ การผลิตต้าฉือของฮั่นเข่อจินเฟิงใช้เฉพาะข้าวสาลีอ่อนคุณภาพสูงที่มีปริมาณแป้งเปียกมากกว่า 85% จากที่ราบลุ่มภาคกลางเท่านั้น มีแค่ข้าวสาลีแบบนี้ มีประสิทธิภาพในการหมักที่ดี อุดมไปด้วยจุลินทรีย์ ถึงเปลี่ยนเป็นผู้หญิงที่ดีได้ ถึงได้เวิร์กช็อปแต่งงานกับข้าวฟ่าง เพื่อร่วมกันตีความตำนานกลิ่นหอมของเหล้าซอสจีน เคล็ดลับที่ 2 ธัญพืชชุ่ม การทำต้าฉือจะต้องทำให้ธัญพืชชุ่มก่อน แช่ข้าวสาลีด้วยน้ำให้มีความนิ่มลง แต่การใช้ข้าวสาลีชุ่มต้าฉือของเล่าฮั่นคือนั้นมีเคล็ดลับมากมาย แช่ข้าวสาลีหลาย ๆ ครั้งด้วยน้ำแร่ ให้ข้าวสาลีมีความนิ่มลงและสุกช้า ไม่ให้ความชื้นผ่านได้ จุลินทรีย์ไม่สามารถเติบโตได้ หากมันเข้าไป น้ำเยอะไปจะทำให้ต้าฉือขึ้นราได้ง่าย ธัญพืชชุ่มต้าฉือของเรา ให้ความสำคัญกับแก่นเน่า ผิวไม่เน่า ความร้อนและสัดส่วนที่เหมาะสม ทุกคนดูเมล็ดข้าวสาลีทุกเมล็ดนี่สิ ภายนอกดูเป็นข้าวสาลี ข้างในสุกไปแล้วครึ่งหนึ่ง นี่คือสิ่งสำคัญ เคล็ดลับที่ 3 ออกแรงที่เท้าร่วมแข่งเต้น เพื่อนๆฮานเคอร์คุณรู้จักการเหยียบต้าฉือไหม ทำไมคนที่เหยียบต้าฉือถึงเป็นหญิงสาวทั้งหมด วันนี้ผมจะมาไขความลับให้กับทุกคน ขั้นตอนที่ 3 ของการทำต้าฉือ เหยียบต้าฉือ การเหยียบต้าฉือของเล่าฮั่นคือ เน้นไปที่ผ่อนเบาตรงกลาง หนักรอบๆ ข้างนอกเรียบลื่น ไม่มีมุมและไม่มีเสี้ยน ทำไมการเหยียบต้าฉือต้องเป็นหญิงสาวทั้งหมดนะ ฮั่นคือจินเฟิงของเรา ผลิตต้าฉือโดยใช้หญิงสาวเพราะมีน้ำหนักเบา มีความคล่องแคล่ว แรงในการเหยียบเหมาะสม ง่ายต่อการหมัก การเหยียบต้าฉือที่ดีนั้นต้องอาศัยความผ่อนเบาตรงกลาง เน้นหนักรอบๆ หากตรงกลางแน่น ระบายอากาศแย่ ความชื้นระเหยได้ยาก หากเน้นเบารอบๆ บล็อกต้าฉือจะพังทลาย บล็อกต้าฉือที่ดีต้องมีรูปลักษณ์ที่เรียบ หากหยาบไปเข้าโรงงานจะติดกับฟางได้ง่าย และการรื้อโรงงานทำได้ยาก บล็อกต้าฉือที่ดีไม่ควรมีมุม ไม่ควรมีเสี้ยน มุมหายไป บล็อกต้าฉือจะหมักไม่สม่ำเสมอ เสี้ยนทำให้ข้าวสาลีเสีย เพื่อนๆฮานเคอตามผมมาทางนี้ ตามมายังสถานที่เหยียบต้าฉือของเราอย่างเป็นทางการ ดูนี่หญิงสาว6คนกำลังล้อมวงกันอยู่ ฝีเท้าเร็วมาก จากระยะไกลพวกเขาดูเหมือนเต้นบัลเล่ต์บล็อกต้าฉือเหมือนเวที หน้า 15 หลัง 15 รวมทั้งหมด 30 ครั้ง จากตรงกลางไปข้างๆ จากข้างไปริม 3 รอบ 90 เท้า บล็อกต้าฉือถึงเป็นรูปเป็นร่าง ครั้งแล้วครั้งเล่าทำแบบนี้ไปซ้ำๆ พนักงานแต่ละคนเหยียบต้าฉือ 380 บล็อกทุกวัน นั่นก็คือ 34,200 เท้า เพื่อนๆฮานเคอลองเปิดโทรศัพท์มาดู ในหนึ่งวันคุณก้าวได้กี่ก้าว หากคุณลองมาเวิร์กช็อปเหยียบต้าฉือกับเราหนึ่งวัน รับรองเลยว่าคุณได้ประหยัดเงินในการไปฟิตเนสแน่ เคล็ดลับที่ 4 การทำให้เย็นและแห้งเช่นอาเร การเหยียบต้าฉือคืองานที่ใช้กำลัง แต่ก็ยังเป็นงานที่ใช้เทคนิค หลังจากเหยียบเสร็จแล้วก็ต้องให้ต้าฉือได้พักบ้าง การทำให้เย็นและแห้ง การทำให้เย็นและแห้งของฮานเคอต้าฉือมีหลักการยิ่งกว่า ระยะห่างในแนวนอนและแนวตั้งระหว่างบล็อกต้าฉือนั้นชัดเจน ซ้อนกันอย่างเป็นระเบียบเพื่อการระบายอากาศและแห้ง เคล็ดลับที่ 5 การซ้อนอย่างชาญฉลาดมีผลต่อการหมัก หลังจากบล็อกต้าฉือเย็นและแห้งตัวแล้วจำเป็นต้องขนส่งไปยังสถานที่สำคัญสำหรับการผลิตต้าฉือ โกดังหมักที่อุณหภูมิสูง อยู่ที่นี่ จุลินทรีย์ต้องการชะล้างที่อุณหภูมิสูงเป็นเวลา 40 วัน ผู้ที่ทนได้ก็จะอยู่ต่อไป และผู้ที่ทนไม่ได้ก็จะถูกกำจัด เช่นเดียวกับกฎของป่าสังคม การคัดเลือกโดยธรรมชาติ การอยู่รอดของผู้ที่เหมาะสมที่สุด ความลึกลับของโกดังหมักต้าฉือของเหล้าซอสฮานขือคืออะไร วันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกันครับ ยาว 6.8 เมตร กว้าง 5.6 เมตร สูง 2.5 เมตร กระเบื้องอิฐแดง แผงประตูทำจากไม้สน ฉนวนกันความร้อนและการลดความชื้น โกดังละ 95.2 ตารางเมตร บรรจุต้าฉือได้ 12.8 ตัน ทุกอย่างพร้อมแล้ว โกดังสินค้าเริ่มต้นขึ้น ผู้เชี่ยวชาญใช้รถเข็นเก็บบล็อกต้าฉือที่เย็นแล้ว ขนส่งไปยังโกดังหมัก ใช้คนหนึ่งคนสำหรับการขนส่ง และอีกสองคนในการช่วยจัดวาง เพื่อนๆฮานเคอกรุณาตั้งใจดูให้ดี ฟางในมือของผู้เชี่ยวชาญต้าฉือใช้ทำอะไร ฟางในโกดังต้าฉือของฮานเคอปูหญ้าแยกกัน เว้นระยะห่างของหญ้า ยัดหญ้า คลุมหญ้า ปูหญ้า 6 นิ้ว ปูหญ้าเพื่อให้ความอบอุ่น ต้าฉือสามารถเข้าถึงได้สูงกว่า 65 องศาเซลเซียส ยัดหญ้า 1 นิ้ว เว้นระยะห่างของหญ้า 2 นิ้ว เพื่อป้องกันการยึดเกาะของบล็อกต้าฉือและไม่ระบายอากาศ ส่งผลต่อการเจริญเติบโตและการแพร่พันธุ์ของจุลินทรีย์ ในขณะเดียวกันก็คำนึงถึงจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ ซึ่งมีอยู่ในฟางเองจะถูกเพาะเชื้อเข้าไปในต้าฉือด้วย จะโหลดสินค้ายังไงนะ มันเป็นศิลปะของสถาปัตยกรรม สองชั้นตรงกลาง 3 บล็อกในแนวนอน 3 บล็อกในแนวตั้ง กองไว้ด้านข้าง ข้างผนัง ด้านล่าง แถวบน และแถวสุดท้าย วางตามด้านข้าง รูบนและล่างสลับกัน ด้านหน้าและด้านหลังเสมอกัน บล็อกต้าฉือมีขนาดแน่นและแข็งแรง ดีต่อออกซิเจนที่เข้ามา สายตามองเป็นเส้นตรง ยิ่งรูระบายอากาศของต้าฉืออยู่ไกลออกไป จุลินทรีย์สามารถอาศัยอยู่ภายในได้อย่างมีความสุขและราบรื่น หายใจ เติบโต ขยายพันธุ์ เคล็ดลับที่ 6 มีเคล็ดลับในการเติมน้ำ หลังจากซ้อนบล็อกของต้าฉือแล้วคลุมด้วยหญ้า ก็มาถึงเคล็ดลับที่ 6 เติมน้ำ เพื่อนๆฮานเคออาจสงสัยว่า ต้าฉือก็เหยียบเสร็จแล้วทำไมถึงต้องเพิ่มน้ำอีกล่ะ การเติมน้ำก็เพื่อให้ดับความกระหายของจุลินทรีย์ เพิ่มความชื้น เพิ่มอุณหภูมิในการหมัก การเติมน้ำของฮานเขอจุนเฟิงนั้น ต้องใช้น้ำแร่บริสุทธิ์จากภูเขา แล้วค่อยคลุมด้วยฟางด้านบน ค่อยๆ สาดน้ำเบาๆ ลงไปหนึ่งชั้น หล่อเลี้ยงฟางให้ชุ่ม แต่อย่าให้ซึมลงไปบนบล็อกต้าฉือ หากอยู่ในฤดูหนาวหรือช่วงที่อุณหภูมิไม่สูงนัก ยังต้องเพิ่มอุณหภูมิของน้ำที่จะเติมให้เหมาะสม เพื่อให้ได้ผลที่ดีต่อการหมัก น้ำมีหลักการ อุณหภูมิมีมาตรฐาน โกดังหนึ่งแห่งเต็มไปด้วย 2,280 บล็อก ผู้เชี่ยวชาญต้าฉือทั้งตัวเต็มไปด้วยฝุ่นสีแดง เหงื่อไหลเต็มหลัง แขนและขาเต็มไปด้วยบาดแผลของหญ้า นี่คือช่างฝีมือฮั่นเขอจินเฟิง เป็นสักขีพยานของการใกล้ชิดทุกวันกับจุลินทรีย์ เคล็ดลับที่ 7 พลิกตำแหน่งและปรับตำแหน่งวิธีขั้นสูง การทับซ้อนของต้าฉือที่ยากสิ้นสุดลงแล้ว เพื่อนๆฮานเคอคิดว่าภารกิจสิ้นสุดแล้วหรือยัง ยังไม่ได้สิ้นสุด เหยียบต้าฉือนั้นยาก บรรจุสินค้านั้นเหนื่อย การพลิกบล็อกเป็นงานที่เหนื่อยที่สุด ต้องปล่อยให้บล็อกต้าฉือของฮานเคอเป็นการหมักที่ซึมผ่านได้ ในทุกเดือนต้องมีการพลิกและปรับตำแหน่งบล็อกต้าฉือของฮานเคอจากข้างเปลี่ยนเป็นตรงกลาง จากบนเปลี่ยนลงล่าง จากซ้ายเปลี่ยนไปขวา จากในเปลี่ยนไปนอก จากนั้นบล็อกต้าฉือสามารถดูดซับออกซิเจนได้มาก หมักความร้อนอุณหภูมิสูงสุด 65 องศาเซลเซียส จังหวะที่พลิกบล็อกนั้น เปิดโกดังก็ร้อนกว่าจะเข้าได้ เสี่ยงต่อภาวะขาดออกซิเจน นี่เป็นชีวิตที่ยากลำบากที่สุดที่ผู้หญิงคนหนึ่งเคยพบเจอบนโลก เดียวดายและเป็นแรงงานที่เปี่ยมด้วยสติปัญญา ผ่านไปกว่า 40 วัน 7 ขั้นตอนที่ยากลำบาก การหมักต้าฉือของฮานเขอก็เสร็จสมบูรณ์ ไปขั้นผลิตเหล้าได้หรือยัง ไม่ การหมักบ่มที่ยาวนานกำลังรอทดสอบความอดทนและฝีมือ ของซอมเมลิเย่ผู้เชี่ยวชาญในต้าฉือ จากโกดังหมักสู่โกดังเก่า การหมักที่ลึกอีกขั้นเป็นเวลาครึ่งปี ให้กลายเป็นแป้งต้าฉือ เข้าสู่การเวิร์กช็อปผลิตเหล้าเพื่อให้ได้ส่วนผสมที่ลงตัวกับข้าวฟ่างข้าวเหนียว ยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาและการเปลี่ยนแปลง นี่ก็คือเรื่องราวของต้าฉือในฮั่นเขอจินเฟิง เหตุผลที่เหล้ากลั่นที่หอมที่สุดในโลกคือกลิ่นหอมในตัวเอง เหล้าซอสฮันเคอทดลองชิมแบบคนตาบอดเจ๋งกว่า ฮันเคอจุนเฟิงรักษาคุณภาพเท่าชีวิต รักษาคุณภาพเท่าชีวิต พูดง่ายทำยาก การรอคอยหลายปีหลายเดือนยากยิ่งกว่า เพราะสาระสำคัญของการรักษาคุณภาพเท่าชีวิต มันเป็นการยึดมั่นตลอดกาลในการทำงานที่ช้าและพิถีพิถัน และการทดสอบอย่างหนักสำหรับผู้เชี่ยวชาญในต้าฉือและซัมเมอริเย่ซัมเมอ